สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับสู่เกมวันพีชกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับเซิร์ฟเวียดนามกันนะครับผมก็ เป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับผมก็ผมไม่ได้เข้ามาเล่นก็จากที่ลงคลิปที่แล้วไปก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมที่ไม่ได้เข้ามาก็ เพิ่งเข้ามาทีนี้ก็คือกิจกรรมบิ๊กมัมนะครับผมก็จะหมดแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ก็เปลี่ยนอีเวนต์แล้วนะก็เลยมา จัดสักหน่อยแล้วกันเลยสิบสี่ชั่วโมงนะผมเราจะมาสุ่มวันสุดท้ายนะว่ามันจะ ได้บิ๊กมัมหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเป็นสายพิเศษด้วยจากที่ดูมานะครับผมสำหรับบิ๊กมัมนะ ส่วนกิจกรรมที่มากับอีเวนต์นี้ก็เดี๋ยวขอเตือนก่อนนะผมเสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับผมพอดีไม่สบายนะครับผม กิจกรรมที่มาพร้อมกับบิ๊กมัมนะครับผมนั่นก็คือขอพรจากเทพเจ้านะครับทุกคน ก็ผมได้เหมาแพ็คไปแล้วนะครับผมก็หมดไปหมื่นกว่านะครับผมก็ตามคาดตามสไตล์เรานะครับผม ส่วนกิจกรรมข้างในนะครับผมก็มีปกติเลยนะครับผมมาอีเวนต์นี้ก็ถือว่าคุ้มไหมก็น่าเล่นอยู่นะครับผมเพราะว่าก็ไม่เอาบิ๊กมัมก็ได้นะผมก็ยังได้ของพวกนี้อยู่นะดาวส้มเนี่ยแล้วก็ไมโครเบอร์พวกนี้ก็ น่าเล่นอยู่เนี่ยเลย ผมได้เล่นตัวนี้ไปหมดแล้วเนี่ยเอาพวกนี้ก็พอก็ได้นะผมอย่างน้อยก็ยังได้อยู่ สำหรับบิ๊กมัมนะผมเป็นตัวละครสายพิเศษนะผมก็อาจจะหายากหน่อยนะ บิ๊กมัมร่างวาโนะซะด้วยสิ แต่ว่าก็จบไปแล้วนะสำหรับภาควาโนะก็ตอนนี้ไปเกาะเอ็กเคสแล้วตอนนี้ สำหรับบิ๊กมัมตัวนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ไปดู skill แล้วก็รีวิวกันสักเท่าไหร่นะผมเพราะผมเพิ่งมาเล่นด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าก็ผมมีอยู่แค่สามร้อยกระถังนะผมน่าจะได้อยู่ประมาณสองตัว ก็รอลุ้นเอานะครับผมว่าจะได้ จากการสุ่มหรือเปล่าก็ไม่รู้กัน ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าสามร้อยหกสิบนะครับผม เลโก้เราต้องเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อน วันนี้อัดจากโทรศัพท์นะครับผมพอดีคอมไม่ได้เปิดนานนะครับผมแล้วมันกระตุกนะเอาไว้ก่อนแล้วกัน มาบิ๊กมัมต้องมาสักตัวสินะ อย่างน้อยให้ชื่นใจเพราะวันสุดท้ายแล้ว ขอหน่อยหน้าได้เอ็ดกับเอสกลับมาดีมานะครับผมได้ซาโบกับอิราฮิราโฮชินะครับผมฮิราโฮชิอะไรกันอิ อินุอาราชินะครับผมเออ พูดผิดพูดถูกแล้วไม่ได้เข้าเกมนาน โอ้โหเงียบกิ๊บ ก็ได้กินเกลือกันอีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสายพิเศษด้วยมันหายากเกินนะครับผม ก็ใครที่โชคดีได้ก็ถือว่าโชคดี อีเวนต์ต่อไปคุณน่าจะกินเกลือ ถ้าผมเกลืออีเวนต์นี้แล้วอีเวนต์ต่อไปผมก็จะเกลือเหมือนเดิม ได้เบอร์เจ็ดมาอีกหนึ่งตัว มาเจลแลนอ๋อตัวละครทุกเก่ากดผิดอีก ขอตัวไหนก็ได้อะเออเอาเอาง่ายๆ ถ้ามันไม่ออกดีนะ มาเถอะนะหมดไปแล้วนะเนี่ยร้อยกว่าถังแล้วสองร้อยแล้วบ้างเนี่ย สองร้อยถังแล้วยังไม่โผล่เลยก็ตามสไตล์ครับผม พอเป็นสายพิเศษนะครับผมมันก็เลยต้องค่อนข้างจะหายากนิดนึงไม่เป็นไร ส่วนใครที่ขอลิงก์โหลดเซิร์ฟเวียดนามกับเซิร์ฟอังกฤษก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผม พอดีมีคนขอมาเยอะแล้ว โหพลเรืออีกอาโวคีก็ไม่มาล่างล่าสุดด้วยนะมาล่างเก่ากึกเลย เออกินเกลือไปสุดไม่มันหมดไปดูทรงแล้ว เหือตามสภาพครับผมรหัสผมมันเกลืออยู่แล้ว เหือโซโล สี่สิบถังละขอสักตัวก็ยังดีเอามา โอ้หมดเกลี้ยงแล้วครับผมไม่ออกสักตัวเลย โอ้ได้เลลี่ <laughs> เอาทำไมวะเนี่ย หมดแล้วครับแดกเกลือสรุปได้แต่การันตีสองตัวนะครับผมแล้วพรุ่งนี้ก็หมดอีเวนต์แล้วด้วยน่าจะหาทางสุ่มไม่ทันแล้วครับผมก็ไม่เป็นไรแล้วกัน เพราะว่ามันอาจจะหายากไปหน่อย แต่สำหรับคนที่เล่นทุกวันก็น่าจะหาง่ายอยู่นะ สายพิเศษเออ ก็ได้แค่ไหนก็รีวิวแค่นั้นนะครับผมก็เอาพอประมาณแล้วกันเพราะว่าเราไม่ได้เล่นตลอดนะเพิ่งกลับมาเล่นนะผมก็ไม่เป็นไร ต้องขออภัยทุกคนด้วยอาจจะได้ดาวน้อยไปหน่อย เรายัดเลยครับผม เราต้องกลับมาเล่นจริงจังแล้วล่ะทุกคน ตอนนี้น่าจะเริ่มสู้ใครไม่ได้แล้ว หนึ่งดาวเราไม่มี เสียหายแล้ว โอเคได้สามดาวม่วงนะผมก็ไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวเราหาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ถือว่าพอประมาณ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเราอัพตรงนี้ก่อนนะครับผมผมจะเน้นอัพไปทั้งสองฝั่งเลยแล้วกันนะผมเพราะว่าเราไม่รู้นะว่าฝั่งไหนมัน ตัวละครมันดียังไงนะตอนนี้ เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะครับผมว่าตัวละครมันดียังไงก็กดไปก่อนแล้วกัน ถ้ากดในคอมจะเร็วกว่านี้นะไม่เป็นไรนิ้วเราก็เร็วเหมือนกัน กดยาวๆไป โอเคสุดแล้วได้แค่สี่สิบ โอเค เราไปดูพลังกันสักหน่อย ขยับมานิดนึงเอาใส่ไอเทมไปเลย อัพหินต่อ รวยพอครับผมอัพเลยอัพเลย นี่เราต้องสุดอืม พลังก็ขึ้นมานิดหน่อยครับผมก็ skill อาจจะเปิดไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ skill กันสักหน่อยแล้วกันว่าสวยหรือเปล่านะเพราะว่าก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน น่าจะสวยอยู่มั้ง อ่ะลองหน่อยแล้วกัน นี่เอาเอ็กกับซาโบไปด้วย โอ้โหขี่อันนี้ด้วยว่ะเย็นเค อุ้ยสวยอยู่นะเอฟเฟกต์ skill อ่ะ อู้อลังการจัด อืมเรียบร้อยลวก เออถือว่าเอฟเฟกต์ skill สวยอยู่นะครับผมสำหรับ นี่อะไร เราต้องกลับมาเล่นบ่อยๆแล้วนะทุกคนเราจะปล่อยให้พลาดไม่ได้เพราะว่าตัวละคร เอฟเฟกต์ skill ตัวละครมันเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับผมน่าจะมีการพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะสำหรับเกมนี้ ส่วนกิจกรรมข้างในนะครับผมก็ น่าเล่นแค่เฉพาะตีตีบอสนะครับผม ก็อย่างอื่นก็ไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้เพราะว่ามันน่าจะรีแล้วแหละ ไปเราตีบอสกันสักหน่อยเราผมจะมาเปิดเพชรให้ดูนะว่าเรานี่เกลือหรือเปล่า หลังจากที่เราไม่ได้เล่นมานานเผื่อแบบมันจะ อวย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 คนกลับมาเล่นนะ ไปรัวๆครับผม อ่ะผมจะซื้อเป็นเปิดเอาเพชรนะครับผม เพราะว่าเกมนี้เพชรสำคัญนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดกันก่อนแล้วกันเปิดให้ทุกคนดูด้วยเลยว่าเราเกลือแค่ไหน ไหนๆมันก็เกลือมาขนาดนี้แล้ว มา อือ สามพัน ห้าร้อยโอ้โหได้สามพันห้านะครับผมนอกนั้นมีแต่ ถังล้วนๆเลย นี่มันกินเกลือดีว่า อือหือ ไม่เป็นไรแดกเกลือ โอ้โหบุ๊กนะครับผมก็ยังดีครับผมตัวละครสุดโกง แต่ว่าเวียดนามไม่รู้ว่าโกงเท่าไหร่นะแต่อังกฤษนี่โกงมากเอ้ยชิราโฮชิก็ยังดีวะสวยสวยสวยถือว่าไม่เกลือนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้ ก็ได้อยู่แต่ว่าบิ๊กมัมน่าจะได้ไม่ครบนะครับผมก็เพราะว่าทางหาไม่ทันแล้วพรุ่งนี้ก็อีเวนต์ใหม่แล้วนะครับผมก็ไม่เป็นไร อีเวนต์ใหม่พรุ่งนี้ก็น่าจะมารีวิวตัวละครเลยนะครับผม ก็ไม่น่าน่าจะวันอาทิตย์น่าจะลงรีวิวตัวละครนะครับผมก็ฝากทุกคน กดติดตามกด แชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ส่วนใครที่ยังต้องการลิงก์ก็ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันไว้เจอกันใหม่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสวัสดีครับ